เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เรื่องของศาสนาเนี่ยท่านพี่น้องหน้าที่ของเราคือเราฟังหลักการที่ถูกต้อง ไม่ใช่เราฟังอะไรก็ได้ ถ้าเกิดตามหาแบบโต๊ะครูแบบอะไรก็ได้เนี่ยท่านพี่น้องเราไม่ต้องฟังโต๊ะครูสุนนะหรอกโต๊ะครูอื่นเขาก็อะไรก็ได้หมดแหละ แต่วันนี้สิ่งที่เราต้องการจะพิทักษ์รักษาสุนนะของเราเนี่ยเราต้องการหลักการที่มันถูกต้อง เพราะวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์เสียเวลาท่านพี่น้องถ้าเกิดปฏิบัติในสิ่งที่มันคลุมเครือปฏิบัติในสิ่งที่มันหน่อมแนม นะหรือว่าปฏิบัติในสิ่งที่สบายใจแต่ไม่ถูกหลักการเสียเวลาที่เราจะปฏิบัติลงทุนในเรื่องของศาสนาคิดว่าตายไปแล้วไปวันกิยามัตแล้วจะได้ผลตอบแทนแต่ที่ไหนได้นะปฏิบัติในเรื่องศาสนาในสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าความมักง่ายนะความมักง่ายในเรื่องของศาสนาวันนี้เราฟังเรื่องศาสนาเพื่อที่จะปฏิบัติในสิ่งที่มันถูกต้อง นะ เราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ย นักวิชาการในบ้านเราเนี่ยนะมีอยู่หลายพวกหลายกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าเป็นซูนะห์ นะในสายซูนะห์บ้านเราเนี่ยเราก็เห็นว่ามีอยู่หลายกลุ่มหลายพวก บางพวกคือเน้นสมานฉันท์มีไหมท่านพี่น้อง อย่าไปว่ากันเลยโอ้โหเรื่องนี้จะไปว่ากันทำไมปล่อยๆกันไปเถอะนะไอเรื่องนิดๆหน่อยๆเองนะจะไปว่ากันทำไมจะไปพูดกันทำไมเรื่องราวแบบนี้ มีผมจึงบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าพี่น้องต้องแยกให้ออกนะการที่เราเรียนเรื่องราวของศาสนาในวันนี้เนี่ยต้องแยกให้ออกระหว่างศาสนากับการเมืองแยกให้ชัดนะว่าวันนี้โต๊ะครูแบบไหนที่เป็นโต๊ะครูแบบการเมืองโต๊ะครูแบบไหนที่เป็นโต๊ะครูที่ยึดมั่นในหลักการแล้วไม่มีอะไรมาซื้อเขาได้ทำไมผมจึงบอกว่าวันนี้มันมีโต๊ะครูแบบการเมืองเยอะ ก็ท่านพี่น้องดูสิ มีไหมโต๊ะครูที่ยึด เอามวลชนเอาผลประโยชน์มีเยอะแยะมากมายไม่กล้าฮุกุมในเรื่องของศาสนาไม่กล้าชี้ผิดชี้ถูกในเรื่องของศาสนาชี้ถูกชี้ผิดได้ไงล่ะเดี๋ยวเงินไม่มาองค์กรฉัน เดี๋ยวเงินไม่เข้ามารายการฉันไม่เข้ามาช่องฉัน พูดอะไรก็ได้ที่มันไม่ขัดหูคนอื่นสอนอะไรก็ได้ที่ไปได้ทุกทางแหละอย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้อย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็ถูก คือเรื่องราวของศาสนาน่ะ จับหลักให้ดีนะ เรื่องราวของศาสนาถ้าเกิดได้หมดเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ส่งรอซูลมาหรอกใช่ไหมล่ะ